ครับวันนี้จะพาท่านมาดูวิธีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบไร้สายกัน ตัวนี้เป็นกล้อง IP Camera นะครับ หรือกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย คือเราสามารถควบคุมได้นะครับ ให้มันหมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลงนะ ซึ่งเราอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถควบคุมได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวกล้องเนี่ยมันจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไป แล้วเราก็ใช้มือถือนะครับ เราอยู่ไหนก็ได้นะครับ ควบคุมผ่านมือถือ ตัวที่เราสั่งมาตัวนี้นะครับ ราคา 490 บาท นี่ตัวนี้เลยนะครับ สเปคก็เป็นกล้องความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านนะครับ เป็น HD Camera ถือว่าความละเอียดสูงอยู่นะ ที่ผมลองมานะครับ ทีนี้เรามาดูข้างในครับ กล่องที่เราสั่งมาเนี่ยนะครับ มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง โอเคนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอชุดสายชาร์จนะครับ ชุดสายชาร์จนี่เป็นสายเหมือนกับสายโทรศัพท์เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ หรือปลั๊กชาร์จนะครับ แต่ปลั๊กตัวนี้มันจะเสียบตลอดเลยนะครับ เพราะว่ากล้องต้องเสียบไฟเลี้ยงตลอด ตัวนี้เป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องนี่มีเสารับสัญญาณ 3 เสาเลยนะครับ ซึ่งถือว่าการทำงานนี่สุดยอดนะที่ผมลองมานะครับ อยู่ข้างล่างจะมีตัวล็อกให้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะครับ ผมแค่มารีวิวให้ดูวิธีการติดตั้งนะ เพราะว่าตัวนี้สั่งมานะครับ จะได้ดูเป็นแนวทางเนาะสำหรับท่านไหนที่สั่งมานะครับ อาจจะดูตามคู่มือแล้วเซตค่าไม่เป็นนะครับ เรามาดูวิธีการแบบง่ายๆกัน โอเคก็เนี่ยครับ ถ้าเราจะใส่เสาก็วางลงแล้วก็หมุนล็อกแค่นี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือตรงขามันเนี่ยมันจะมีที่จับยึดให้นะ เราไปเจาะยึดติดอยู่กับกำแพงก็ได้นะครับ มันจะมีฟุกมาให้ โอเค ตอนนี้เราจะถอดออกก่อนเพราะว่าเราจะเซตค่าอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะวางไม่ได้ โอเค ขั้นแรกเลยก็เสียบสายนะครับ เสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ เสียบสายไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ ตัวกล้องไม่มีแบตนะ เราเสียบสายปุ๊บไฟก็จะเข้าที่ตัวกล้องเลยนะครับ ไม่มีปุ่มปิดเปิด แต่ว่ามีแค่ตัวรีเซ็ตให้ ก็คือถ้าเสียบปลั๊กคือกล้องมันทำงานเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กครับทีนี้นะเสียบปลั๊กเรียบร้อย พอเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ กล้องก็จะเริ่มทำงานครับ มันอาจจะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ในครั้งแรก ทีนี้นะครับ ในการควบคุมเนี่ย เราอยู่ที่ไหนเราก็ควบคุมได้ เช่นอยู่ต่างจังหวัดอยากดูบ้านตัวเองนะครับ ผ่านกล้องตัวนี้หมุนซ้ายหมุนขวา เราจะต้องมีแอปควบคุมนะครับ แอปเขาจะมีคู่มือเนี่ยครับ เขาจะมี QR code ให้เราส่องนะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เราส่องปุ๊บ มันจะลิงก์เข้าไปหาที่ Play Store นะครับ ไปโหลดแอปมา แอปที่ควบคุมกล้องตัวนี้นะ เป็นของแอปที่มีชื่อว่า YouSee นะครับ แต่มันแล้วแต่รุ่นแต่ละตัวนะ ไม่ใช่ว่ามันจะใช้แอปตัวเดียวกันหมดนะครับ เพราะว่ากล้องแต่ละยี่ห้อมันจะใช้แอปต่างกัน ก็คือมันเป็นแอปของกล้องตัวนี้พูดง่ายๆ นะครับ ที่ผมดูมีทั้ง iOS และก็ Android นะ พอเราโหลดมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ทำการกดเปิดเลยเนี่ยครับ ชื่อแอปก็หน้าตาแบบนี้ โหลดเสร็จก็เปิดขึ้นมาครับทีนี้ โอเค พอเปิดขึ้นมาจะเป็นลักษณะหน้าแรกแบบนี้จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ หน้าลงทะเบียน ให้เรากดลงทะเบียนแบบไลน์เลยครับ ง่ายสุด กดเข้าไป พอดีไลน์ผมมี2ตัวนะ ก็เลือกเอาตัวหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะให้เรากดอนุญาตเพื่อเชื่อมต่อกับบัญชีนะครับ จากนั้นกดเข้าไปปั๊บนะครับ จะขึ้นแบบนี้ เราก็ต้องกดอนุญาต นะครับ ให้เราเลือกเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับ มันจะมีให้เรากดแจ้งขึ้นมาอยู่ว่าคุณเป็นผู้ใช้ใหม่ หรือเคยใช้บัญชีเก่านะครับ กดเป็นผู้ใช้ใหม่ จากนั้นจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดตัวที่2นะครับ พอกดตัวที่2เนี่ย มันจะให้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ คือ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi ที่ไปเชื่อมกับกล้องนะครับ ก็เลือก Wi-Fi ที่เราจะเชื่อมกับกล้องเลยนะครับ เช่นอยู่บ้านเรามันมี Wi-Fi อยู่แล้วก็ใส่ Wi-Fi เข้าไป จากนั้นนะครับ พอใส่ Wi-Fi ปุ๊บ มันจะขึ้นรูปหน้ากล้องแบบนี้นะครับ ทีนี้ในแอปมันจะถามว่าคุณได้ยินเสียงจากไอ ตัวกล้องไหมนะครับ หลังจาก เรากดตัวนี้ปุ๊บนะครับ ให้เรามากดรีเซ็ตที่กล้องครั้งหนึ่งนะครับ โดยอยู่ตรงหัวของตัวกล้องเนี่ยนะครับ มันจะมีรูให้เราจิ้มอยู่นะครับ เอาเข็มมาจิ้ม มันจะมีเข็มแถมมาด้วยนะ ครับ เนี่ยกดจิ้มเลย นะครับ กดเข้าไป จนกระทั่งมันดังตืดนะครับ แสดงว่ามันรีเสร็จแล้ว ส่วนอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเสียบ memory นะ คือตัวนี้มันสามารถเสียบ memory ได้นะครับ หลังจากเรากดรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะหมุนซ้ายหมุนขวาอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการรีเซ็ตตัวเอง เดี๋ยวรอสักครู่นะ ตรงตัวกล้องตรงที่ผมเสียบจิ้มเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่ามันมีช่องใส่ memory นะ memory ตัวนี้นะครับ มันจะบันทึกความจำนะ มันบันทึกกล้องได้นะครับ ประมาณสัก1สัปดาห์นะที่ผมดูนะครับ พอเมมมันเต็มมันจะไปทับไอ ของเดิมเก่าๆนะครับ ค่อยๆรับไล่ทับไปทีละนิดทีละนิด ดังนั้นเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ทีนี้พอกล้องมันหมุนเสร็จปุ๊บนะครับ เรากดปุ่มเมื่อสักครู่นี้มันถามว่าได้ยินเสียงไหมเรากดปุ๊บมันจะขึ้น QR code แบบนี้ เอา QR code มาให้กล้องมันส่องนะครับ มันจะมองเห็น QR code จากนั้นมันจะสแกน นะครับ พอมันสแกนปุ๊บมันจะแจ้งขึ้นมาว่า กล้องเชื่อมต่อแล้วนะครับ เนี่ยถ้ามันเชื่อมต่อไม่ได้เราต้องถอยเข้าถอยออกนะ เนี่ยตอนนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีนี้หลังจากมันเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ มันแจ้งขึ้นว่าตอนนี้กล้องเชื่อมต่อแล้ว นะครับพอดีผมปิดเสียง คลิปลงไปนะ เพราะว่ามันมีเสียงคุยกันเยอะนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ พอมันเด้งขึ้นมานะครับ มันจะให้เราเลือกว่ากล้องตัวนี้มันติดตั้งอยู่ตรงไหน อยู่นอกบ้านในบ้าน หรือโรงจอดรถ ในกรณีเราติดตั้งหลายตัวนะครับ เราก็ระบุตำแหน่งว่ากล้องตัวนี้มันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันกำลังเซตค่า ก็ไม่ยากนะครับ ที่ผมดูนะครับทำง่ายนะครับ แต่เขาก็มีคู่มือมาให้นะเนี่ยครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเราเลือกตำแหน่งนะครับ เช่นตอนนี้ เราเอาไว้ ในบ้านสมมติเราก็กดเข้าไปนะครับ พอมันขึ้นตอนนี้ก็กดตรงไหนออกก็ได้นะครับ จากนั้นลองกดเล่นดูครับ มันจะบอกว่าเนี่ยรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานนะครับก็กดตกลงใช่ไหม ตอนนี้กล้องก็ทำงานแล้วครับ ทีนี้ดูนะ ถ้าเราจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็แค่เลื่อน เอานิ้วเลื่อนที่หน้าจอครับ ตัวกล้องก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาเห็นสังเกตที่กล้องครับทีนี้ เนี่ยครับ ผมหมุนใช้นิ้วเลื่อนที่หน้าจอเห็นไหมครับ มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาเลย เนี่ยเห็นไหม นะครับ ความละเอียด2 ล้านนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ที่ผมดูชัดเจนเลย นะครับ ถ้าไหนที่ อยากหามาใช้ก็ลองดูครับ ผมว่าโอเคนะ เราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ อยากดูว่าตอนบ้านเราตอนนี้มัน มีอะไรยังไง เราสามารถดูได้ผ่านมือถือแบบนี้ง่ายๆเลย โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ